อัตโนประวัติพระราชนิโรธรังสีคัมภีระปัญญาวิสิทธิ์ หลวงปู่เทศเทศรังสี พระอริยเจ้าแห่งลุ่มแม่น้ำโขงเสนอ ตอนที่สิบสอง เรื่อง เรื่องของหลวงตามั่น หลวงปู่เทศเทศรังสีได้บันทึกชีวประวัติของท่านต่อไปอีกว่า ขณะนั้น หลวงตามั่นบ้านคอ ได้มาจำพรรษาบ้านนาสีดา อันเป็นบ้านเกิดของเรา แกก็เที่ยวคุย และอารวาสพระ ที่มีความรู้น้อยกว่า แกกล่าวว่า แกเป็นผู้เก่งทางศาสนา สามารถโต้ตอบกับใครต่อใครให้ปราชัยไปได้ แม้พระกรรมฐานทั้งหลายเห็นหน้าแกก็จะหลบหน้าดูสิ พระกรรมฐานทั้งหลายอยู่ไม่ได้หนีไปหมดเพราะกลัวเรา ยังเหลือแต่คุณเทศองค์เดียว นี่อยู่ไม่กี่วันก็จะไปแล้ว เขาได้ยินแล้วก็เบื่อไม่อยากพูดถึงแก แกก็ว่าถูกแต่แกคนเดียวโต้กันไปเป็นเรื่องเป็นราว พอดีพรรษานั้น เกิดอธิกรณ์กับพระบ้านกลางใหญ่ เขาแอบไปนิมนต์เราให้ลงมาจากถ้ำพระเพื่อมาชำระอธิกรณ์ พอเราลงมา แกกลับให้ล้มเลิกอธิกรณ์นั้นเสีย แกชวนทำเรื่องนี้อยู่ร่ำไป จนเป็นเหตุให้พระแถวนั้นเอื่อมระอาไปหมดนี่จะเป็นเพราะบ้ายอดังคนปากใต้พูดก็ได้ เพราะเขาขี้เกียจพูดพูดไปก็ไร้สาระประโยชน์ พอดีวันนั้นเป็นวันปวารณา เขาทำบุญตามประเพณีเขานิมนต์แกมาร่วมเทศด้วยและเขา ได้นิมนต์เรา ลงมาร่วมด้วยเหมือนกัน แต่เขาไม่ได้บอกให้แกรู้ พอดีเราเดินผ่านบ้านมาไม่เห็นมีคน เขาไปรอคอยเราอยู่ที่วัดหมดแล้ว ซึ่งผิดปกติจากทุกวัน ก็แต่ไหนแต่ไรมา พอรู้ว่าเราจะเดินผ่านบ้าน เขาจะมารอดูเราเต็มไปหมดสองข้างทาง บางคนร้องเรียกจ้าละวัน จนเราไม่อยากจะเดินผ่านบ้านกลางใหญ่ พอแจเทศจบ เราเรียกประชุมสงฆ์ทั้งหมด แล้วปรารภเรื่องที่แจพูดว่า ไหว้พระเอา อรหังขึ้นก่อนนั้นผิด เราไม่ได้เป็นพระอรหันต์ไหว้พระอรหันต์ไม่ได้ ให้แกอ้างเหตุผลประกอบแกบอกว่าต้องว่านะโมขึ้นก่อนสิ แล้วว่านะโมอรหโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เราชี้ให้แกเห็นว่า มันก็ไหว้อรหโตเหมือนกัน หลวงตาเป็นพระอรหันต์หรือจึงไหว้อรหโต ถึงตอนนี้แกชักจะโกรธอย่างแรงทีเดียวว่าถ้าไม่ได้เป็นพระอรหันต์แล้วไม่บวชอยู่อย่างนี้ดอกสึกเอาไปนอนกับเมียดีกว่า และพูดหยาบคายหลายอย่างล้วนแต่คำไม่น่าฟังทั้งนั้น จึงย้อนถามต่อไปว่าที่เราเป็นพระอรหันต์มีอะไรเป็นเครื่องวัดแกตอบว่าดูดินเป็นเครื่องวัดเราบอกว่าดินใครๆก็ดูได้แม้แต่วัวควายมันก็กินหญ้าก้มดูดินอยู่ตลอดเวลาวันยังค่ำมันเป็นพระอรหันต์หมดด้วยกันละสิ หลวงตานี้อวดอุตริมนุสธรรมแล้ว เราพูดเท่านี้แกตกใจหยุดชะงักพูดอะไรไม่ได้เลย เราได้พูดหลายเรื่องเป็นต้นว่า แกพูดท้าทายหมู่เพื่อน และพระกรรมฐานต่างๆนานาเป็นจริงไหม ขอให้พูดออกมาแกไม่พูดเลยเด็ดขาด เวลานั้นจวนค่ำแล้ว พระเขาจะปวารณา แกเข้าไปในอุโบสถจะปวารณากับเขาบ้างแต่พระ ไม่ให้ปวารณาด้วย จะเลยกลับบ้านนาสีดาคนเดียว วันนั้นคนทั้งบ้าน แทบจะไม่มีคนเฝ้าบ้านเลย มารวมกันณที่วัดนั้นทั้งหมด กำนันตัวเอกซึ่งไม่เคยเข้าวัดเลยแต่ไหนแต่ไรมา ก็เข้าวัดตั้งแต่วันนั้นมาจนกระทั่งวันตาย พอดีเย็นวันนั้นเราไม่ได้กลับถ้ำพระ แต่นอนวัดบ้านนาสีดา หลวงตามั่นได้กระเหินกระหอบมาหาเราแล้วพูดแทบไม่เป็นศัพท์ไม่เป็นแสงด้วยความน้อยใจ และจะหนีไปในคืนนั้นได้บอกว่าอับอายขายหน้าเขาอยู่ไม่ได้แล้ว เราได้ร้องขอให้จะอยู่ต่อไปถึงรุ่งเช้า ผมพูดตามเหตุตามผล ผมไม่มีความอิจฉาริษยาอะไรดอก คืนนั้น แกนอนไม่หลับตลอดทั้งคืน เช้ามืด แกก็ไปโน่นไปหาเจ้าคณะอำเภอเขาโน่น ไปขอลาสึก คืนเดียวเสียงกระชอนดังไปหมด เจ้าคณะอำเภอเขาก็รู้เรื่องนี้ด้วย บอกว่าไม่ต้องลาก็ได้สึกเลยแกมาบ้านค้อลาพระเป็นครูสอนนักธรรม พระเขาก็รู้อีกเหมือนกันเขาบอกว่าไม่ต้องลาก็ได้สึกเลย ผลสุดท้ายสึกแล้ว เข้าห้องนอนเงียบอยู่บ้านภรรยาเก่าเป็นตั้งหลายวัน จึงค่อยออกมาให้คนเห็นหน้า เรื่องไร้สาระ นำมาประกอบอัตโนประวัติเพื่อให้สมบูรณ์ฉบับ ไม่นำมาหรือก็จะขาดเรื่องไม่สมบูรณ์ไป